น้ำท่วมบ้านเรามีการเอากะละมังมาพายแข่งกัน ที่ต่างประเทศก็มีนะ แต่เขาเอาฟักทองมาพายแข่งชิงรางวัล แถมจัดติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับ แค่นั้นยังไม่พอ ยังมีการจัดประกวด แข่งกันว่าใครจะปลูกฟักทองได้ใหญ่ที่สุด โดยวัดกันที่ขนาดและน้ำหนัก อารมณ์ประมาณประกวดฟักทองยักษ์ ชิงแชมป์โลกเลยทีเดียว ใครสงสัยอยากรู้ว่าฟักทองอะไรใหญ่จัง เอามาทำเป็นเรือแล้วมันลอยได้ยังไง แถมคนยังลงไปนั่งได้โดยไม่จมอีกด้วย ก่อนไปชมเรื่องราวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ hizmovie ช่องนี้มีแต่เรื่องสนุกมาฝากทุกวัน เป็นข่าวแปลกแต่จริงที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ เมื่อใกล้ช่วงวันฮาโลวีนของทุกปี จะมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เอาฟักทองยักษ์มากว้านไส้ข้างในออก แล้วนำมาลอยน้ำทำเป็นเรือเพื่อพายแข่งกัน และได้จัดกันมายาวนานปีนี้เป็นปีที่ 13 แล้วนะครับ จนกลายเป็นเทศกาลที่สืบทอดกันไปทุกปี ใครชนะจะได้ทั้งเงินและถ้วยรางวัล ซึ่งงานครั้งนี้จัดขึ้นที่หมู่บ้านลิชอาร์ตเทศบาลเมืองกัสเตอรี่ของเบลเยียม โดยบรรดาผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องนั่งในผลฟักทองลูกใหญ่ยักษ์ที่ถูกกว้านไส้และเนื้อตรงกลางออกจนกลวง แล้วแข่งกันพายจนไปถึงฝั่ง ท่ามกลางฝูงชนที่มาร่วมเชียร์และให้กำลังใจอย่างสนุกสนาน ผู้จัดงานได้เล่าให้ฟังว่าฟักทองแต่ละลูกที่นำมาทำเป็นเรือนั้น บางลูกอาจมีน้ำหนักถึงหลายร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว แล้วคิดดูดิว่ามีฝรั่งตัวใหญ่ๆ น่าจะหนักประมาณ 50-100 กิโลขึ้นไปนี่แหละ ลงไปนั่งพาย โอ้ my god ลงไปได้ไง ทำไมไม่จม จากหลักการคิดที่ไม่ต้องพึ่งวิทยาศาสตร์มากนัก ก็พอประมาณได้ว่าอารมณ์คล้ายๆ เราสร้างเรือที่หนักหลายร้อยกิโลกรัม แล้วมันลอยได้นั่นแหละ ตราบใดที่น้ำไม่เข้าเรือ ถึงจะบรรทุกหนักแค่ไหน มันก็จะยังลอยได้อยู่ และหลังจากที่เขาพายเรือกันเสร็จแล้ว ฟักทองยักษ์พวกนี้ก็จะนำไปใช้ในการประดับตกแต่งกันต่อไป ในวันฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึงนั่นเอง เรียกได้ว่าฟักทองลูกเดียวใช้ได้หลายงานก็คุ้มอยู่นะ แต่หลายคนอาจจะคิดในใจว่า เอาไปทำเป็นเรือพายเล่น หรือเอามาวางตกแต่งให้เสียของ ทำไมไม่เอามากิน น่าจะอิ่มไปได้หลายมื้อ คือเอาจริงๆ ฟักทองลูกใหญ่เนี่ย เนื้อมันไม่อร่อยนะ มันจะแข็งมาก แต่ถ้าจะกินก็กินได้แหละ แค่มันไม่เป็นที่นิยมก็แค่นั้นเอง แล้วอยากรู้กันไหมครับ ว่าทำไมต่างประเทศเขาปลูกฟักทองได้ลูกใหญ่ยักษ์ขนาดนั้น เขาทำกันยังไงอะตามมาชมกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วซินเดอเรลล่ากับฟักทองในครัวของเขา เอ้ย ไม่ใช่แล้วผิดเรื่องละ เอ๊ะ หรือว่านิทานเรื่องซินเดอเรลล่ากับรถม้าฟักทอง จะแต่งขึ้นมาจากการที่ปลูกฟักทองยักษ์ได้สำเร็จ เพราะเขาก็ปลูกกันมาได้100 กว่าปีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมี เป็นฟักทองที่เกิดจากการผสมข้ามเผ่าพันธุ์ และพัฒนามาเรื่อยๆ จนลูกมันก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน อ่ะ ให้ทายว่าเจ้าฟักทองยักษ์เนี่ยมันผสมมาจากอะไรกับอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทายถูกกันไหมเอ่ย อ่ะ เฉลยเลยละกัน ว่ามันถูกผสมข้ามเผ่าพันธุ์ระหว่างฟักทองกับลูกฟัก เอ้า ง่ายๆแบบนี้แหละ หลังจากนั้นน่ะ ก็ได้มีการปรับปรุงพันธุ์อย่างต่อเนื่อง โดยเกษตรกรจะพยายามทำให้ลูกมันโตมากยิ่งขึ้น เพื่อนำไปประกวดแข่งขันกัน ซึ่งเงินรางวัลเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็หลักแสนบาทขึ้นไปเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ปีคศ 1800 จนถึงปัจจุบัน ขนาดของฟักทองยักษ์ก็ใหญ่ขึ้น 3 เท่าจากที่เคยมีมา อย่างที่ประเทศแคนาดาเนี่ยเคยได้รับการบันทึกว่ามีฟักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก น้ำหนักถึง 224 กิโลกรัม แต่ตอนนี้สถิตินั้นถูกทำลายลงอย่างไม่เห็นฝุ่นไปแล้ว การปลูกฟักทองยักษ์เนี่ยจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ จะว่ายาก ก็ยากอยู่แหละ เพราะไม่ใช่ว่าพื้นที่ไหนก็ปลูกได้ อย่างในประเทศไทยเนี่ยเคยมีเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ เอามาทดลองปลูกก็สำเร็จบ้าง แต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าของต่างประเทศ ซึ่งจะว่าไปมันก็มีปัจจัยอยู่หลายอย่าง เช่น อุณหภูมิ สภาพดินที่จะเอามาปลูก แถมยังต้องคอยดูแลแบบประคบประหงมด้วย รวมทั้งต้องมีการเตรียมพื้นที่รองรับลูกฟักทองยักษ์ หรือระวังไม่ให้สัตว์หรือแมลงมาเจาะกิน และระวังไม่ให้ถูกฝนหรือน้ำค้าง เพราะจะทำให้ลูกปริแตกหรือเน่าเสีย ทีเนี้ยอยากรู้แล้วสิว่าฟักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยหนักเท่าไหร่และสถิติโลกเป็นของใคร ย้อนกลับไปที่ฟักทองยักษ์ลูกแรกๆเลยนะครับ ที่ได้รับการบันทึกลงกินเนสบุ๊กในปีคศ 1981 ตอนนั้นเนี่ยสถิติฟักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นของชาวแคนาดาที่ชื่อนายโฮเวิร์ดดิล เขาเป็นเจ้าของฟักทองยักษ์หนัก 224 กิโลกรัม แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาทุกๆปีสถิตินี้ก็โดนทำลายมาอย่างต่อเนื่อง จนในปีคศ 2012 ฟักทองยักษ์สถิติใหม่ของโลกตกเป็นของนายรอนวอเรส ชาวอเมริกัน ซึ่งสามารถปลูกฟักทองได้หนักถึง 911 กิโลกว่าๆจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผักที่หนัก 1 ตันผลแรกของโลกเลยทีเดียว สุดยอดมาก แต่นั่นที่ว่าสุดยอดแล้วก็ยังมีสุดยอดยิ่งกว่า การจัดแข่งขันล่าสุดในปี 2022 มีชายคนหนึ่งจากมินนิโซตาชื่อว่านายทาวิสเจนเจอร์จากเมืองอโนคาประเทศสหรัฐอเมริกา ชนะเลิศในการประกวดฟักทองยักษ์ที่หนักที่สุดของสหรัฐ โดยหนักถึง 1,161 กิโลกรัม ในการแข่งขันชั่งน้ำหนักฟักทองประจำปี ที่แคลิฟอร์เนียตอนเหนือ แต่เชื่อไหมว่านั่นน่ะยังไม่ใช่ฟักทองยักษ์ที่หนักที่สุดในโลก ฟักทองยักษ์ที่หนักที่สุดในโลกอยู่ในอิตาลี โดยมีขนาดถึง 1,225 กิโลกรัม และได้รับการบันทึกลง Guinness World Record ไว้เมื่อปี 2011 นั่นเอง จากการประกวดฟักทองยักษ์นี่แหละทำให้หลังจากการประกวดแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะไม่มีคนนิยมกิน จึงเป็นที่มาของเทศกาลแปลกๆ นั่นก็คือการแข่งขันพายเรือฟักทองยักษ์ข้ามทะเลสาบ โดยตอนนั้นน่ะจัดขึ้นที่เมืองโอเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกา และหลังจากนั้นก็แพร่ไปแข่งในอีกหลายประเทศที่นิยมปลูกฟักทองยักษ์กันต่อไป และใครที่ชอบฟังเรื่องราวแปลกๆ สนุกๆ พร้อมสาระ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วมาลุ้นกันว่าในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปหาเรื่องแปลกอะไร มาเล่าให้ฟังอีก hizmovie ช่องนี้มีแต่เรื่องสนุก สวัสดีครับ